นึกภาพปลาก็จะทำแม่โขงเป็นแหล่งท่องเที่ยว
อืม
กำลังไปได้ดีได้ดีแล้วกับนายกประสบอุบัติเหตุเนี่ย
เออ
ก็เลยเหลือกันเจ้าวิ่งคนเดียว
เออเออ ค่ะขอบคุณค่ะ อ๋อมันมีจุด
สวัสดีเจ้าท่านผู้ชมเจ้า ตอนนี้ทีมงานของสวทพะเยา พร้อมกับทีมของบ้านถ้ำเจ้า เฮาเดินทางกันมาที่อ่างเก็บน้ำแม่ผง อ่างเก็บน้ำแม่ผงอยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านถ้ำ อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาเจ้า ช่วงนี้น้ำกำลังแห้ง ก็อาจจะบ่ค่อยเต็มสักเท่าใดเนาะ น้ำจะออกเป็นสีเขียวๆอมฟ้าเจ้า อันนี้หัวเขื่อนเนาะ เฮายังไม่ได้เดินทาง ไปอันตาม เส้นทางต่างๆเตือนนะให้ได้ชมแบบ ดื่มด่ำกับบรรยากาศตอนที่เราเจอเหมือนกับรักครั้งแรกกันก่อนกันแล้วกันเจ้า ตอนนั้น ทีมงานของเราก็กำลังขน อุปกรณ์เครื่องนอน
รู้ไหมว่าเอาอะไรมา
อะไรเอ่ย
อันนี้ค่ะ
จะนอนกี่คืนคะ
เตรียมพร้อม
ซึ่งเข้าไปวันนั้นนี่ค่อนข้างหนาวหนาวเจ้าก็เลยต้องขนผ้าห่มขนอะไรอย่างไปตุย ของครบของกินก็ต้องเตรียมไปนะเจ้า เห็นก็เจ้า เรือพาย เรือพายเรือแจว และก็เรือที่มีเครื่องยนต์ด้วยนะ ในเมื่อเขาลงน้ำก็ต้องมีอุปกรณ์ชูชีพ ได้รับการสนับสนุนโดยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพะเยาเจ้า ท่านปภก็เดินทางไปกับทีมเขาตัวนะ กะเขาอู้กันว่าเฮือตีถ้าสมมติว่าเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวแต้ๆเนี่ยจะต้องมีเรือท่องแบนซึ่งสามารถบรรทุกผู้โดยสารได้ ประมาณสิบกว่าคนถึงยี่สิบคนเนาะแต่นี่เป็นเรือที่พี่น้องชาวบ้านเปิ่นใจในชีวิตประจำวันเจ้า เดี๋ยวจะพาไปชมว่าเฮาไปที่อ่างเก็บน้ำแม่ผงไปอะหยังกันแล้วที่ฮั่นเพิ่นมีอะหยังที่น่าสนใจก็เริ่ม นี่ก็เจ้าบรรยากาศสองฝั่งน้ำ จะเห็นที่พัก ของพี่น้องชาวบ้านอยู่ตามรายทางต่างๆเจ้า
เอาน้องหมาไปด้วย <laughs> ฮัลโหลฮัลโหล
นี่ฮะนี่คือตัวอย่างเนาะ เปิ่นห้องคนเมืองห้องปางใช่เหรอ บ่ได้มาอยู่ประจำบางคนก็อาจจะอยู่ไปกลับหรือว่าอยู่บางครั้ง บางคนก็บอก บ่อยากจะปิกเพราะว่าค่ำมากอะ ปิกบ้านก็นอน สู้อยู่นี่ดีกว่าเอาของครบของกินมาเตรียมให้พร้อมอย่างประมาณนั้นในปุ้นทำหลังนึงเจ้า นี่ค่ะ
อ๋อถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วเหรออ๋อเรานี่เหรอ
อ๋อทำไมเร็วจังเลยอ่ะ
คราวก่อนเราเข้าไปในนู่น ขอบคุณ หมาหมามาแล้ว
ว้าย
มาที่นี่นี่เฮาจะต้องตัดกับโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิงนะ แต่เอ๊ะแต่บ่บ่ถึงสิ้นเชิงเลยทีเดียวเนาะ โทรศัพท์ใจการบ่ได้ แต่ วิทยุสามารถรับฟังได้ตัวนะ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างนะเจ้า
ตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะคะ
ว่าสามารถฟังสวทพะเยา เก้าสิบห้าจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ได้
นี่อุปกรณ์ชูชีพ
ค่ะเสื้อชูชีพตีปอพอเปิดอนุเคราะห์
เจ้าปอพอเจ้า
มาให้เฮาได้ใส่ในขณะที่นั่งเรือมา
ตั้งในนี่บ่มีไฟฟ้าก็เลยต้องเอาเครื่องปั่นไฟมาตัวเจ้า
เฮาออกจากตัวเมืองพะเยาประมาณสักบ่ายโมงถึงปุ้นประมาณสักบ่ายสามโมงปลายเสร็จแล้วก็เดินทางมายังอ่างเก็บน้ำแม่ผงแล้วก็ลงเรือกันมาเจ้าแล้วก็มาตัดเนี่ยตัดติดปางของพอนิพนธ์นี่เจ้า
ตอนนี้แหมคณะหนึ่งกำลังจะลง ขึ้นเรือเจ้า จะลง กำลังจะขึ้นเรือ ขึ้นจากเรือ บรรยากาศสวยงามมาก ตรงโน้นจะมี ตรงโน้นจะมีที่พัก ซึ่งเพิ่นก็จะมีเจ้าของ เพิ่นก็จะมาปลูกชาปลูกเมี่ยงอย่างเพิ่นเนี่ยฮะดูฮะตรงโน้นตามตามทางต่างๆที่เขาผ่านมาก็จะเห็น สองฝั่ง น้ำสีแบบเขียวสวยงามมาก แต่เห็นในกล้องออกจะเป็นสีฟ้าๆแต่ว่าถ้า ดูของจริงนี่ออกสีเขียวๆเจ้า
ว่าวันนี้ก็นักท่องเที่ยวเราก็มา
อ่า เดี๋ยววันต่อไปเขาจะ พาท่านผู้ชมไปชม ผลไม้รากไม้ที่ตังพี่น้องเจ้าบ้านที่บ้านถ้ำได้มาทำกินอยู่ที่อ่างเก็บน้ำแม่ผงแห่งนี้นะเจ้าจะได้กะ ติดตามรับชมหมู่เฮาได้ อันนี้เป็นตัวอย่างเจ้าเฮาล่องเรือ อันนี้กะเนี่ยค่ะ สวยงามก็ งามงามเนาะ เสื้อสีส้มสะท้อนแสงแดดสวยงามมากเจ้า นี่เป็นกระป๋าเขาล่องเรือไปตามสองฝั่งของเขื่อนของอ่างนี่นะ นี่ตื่นมาตอนเช้าเด็กๆทำอะไรกันเนาะ โอ้มีเด็กๆนั่งเรือเต็มเลย <laughs> จะได้แกะเจอกันในคลิปต่อไปเจ้า กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า